สวัสดีครับ วันนี้พบกับ DB Toy Model อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมานำเสนองาน Ichiban Kuji World Tournament Super Battle นะครับผม หรือเรียกง่ายๆว่า ชุดชาวไซย่าบุกโลกนะครับผม ก็จะมีตามนี้เลย รางวัล A เป็นเบจิต้านะครับ รางวัล B เป็นนัปปะ รางวัล C เป็นซุนโกคู ก็ D ซุนโกฮัง E ไซไบแมน แล้วก็ last one นะครับเป็นนัปปะ อีกตัวหนึ่งแต่เป็นคนละท่าทางหน้านะครับผม ด้านข้าง ด้านหลัง นี่ข้างหนึ่ง นี่รถแมวทองนะครับ ข้างในก็ จะเป็นกระดาษแข็งอย่างนี้นะครับแล้วก็มา พร้อมซองพลาสติก แล้วก็มีหูแล้วก็สเกลเตอร์นะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวโมเดลกันครับ จะมีเป็น ส่วนหูนะครับ ให้สลับเปลี่ยนสลับกับสเกลเตอร์ นี่ จะเป็นสีชิ้นนะครับผม อันนี้สเกลเตอร์ อันนี้ก็เป็นหูเปลี่ยนได้ ผมใส่สเกลเตอร์ไว้นะครับ เพราะว่ามันเหมือน ในการ์ตูนมากกว่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลย เริ่มจากหน้าก่อนเลยนะครับ ทำหน้าได้เหมือนใน การ์ตูนมาก หน้าขี้โกงเหมือนกันเลย แต่ผมโชคร้ายจังลงสีไม่ค่อย เนียบเท่าไหร่นะครับ นี่ตรงนี้ ลงสีไม่ค่อยเนียบเลย แล้วก็ไม่ซีเรียสครับ การไล่เฉดสีมีแค่ตรง รองเท้านะครับผม มีเป็นเงานิดนึง ส่วนผมก็ดำล้วนเลย มีรายละเอียดเป็นรอยเส้นอย่างเดียว มีหางด้วยพันรอบเอว เดี๋ยวเรามาดูความสูงกันนะครับ ความสูงตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 25 เซนนะครับผม ส่วนน้ำหนักลองชั่งดูดิ โอเค เฉพาะตัวโมเดลนะครับประมาณ 300 กรัมนะครับผม ดูใกล้ๆอีกทีนึง เสียดายตรงนี้นิดเดียว มีตำหนินิดนึง ลองใส่เป็นหูดู นี่นะครับ ผมว่าใส่สเกลเตอร์สวยกว่า เตี้ยเนาะ <laughs> นิดเดียวเอง คืบหนึ่งพอดี เดี๋ยวเราไปดูรางวัลต่อไปกันเลย ต่อไปรางวัล B นะครับนับปะ แกะมาข้างในจะเป็นอย่างนี้ มีซอง พลาสติกอยู่ อันนี้มันจะใส่พวกสเกลเตอร์ น้ำแข็งแล้วก็ เป็นชิ้นส่วนมือนะครับ อันนี้เป็นส่วน ปิดแค่ฝาของมัน ข้างล่างก็จะเป็นฐานนี้ ตอนมาก็จะประมาณนี้ นี่ ตัว นี่ จะมาประมาณนี้นะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ น้ำหนักกำลังดีเลยนะครับ ตัว น่าจะเล็กกว่าโบดี้หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้คือมันจะเน้นหนาหนามากเต็มมือเลย การไล่เฉดสีก็มีตรงลายกล้ามเนื้อนะครับผมตรงขอบกล้ามเนื้อตรงเว้าอะไรอย่างนี้ แต่พวกชุดเกราะนี่คือจะเป็นสีเดียวหมดเลย ทั้งสีดำ ก็ดำล้วนเลยนะครับผม เหมือนตัวนี้จะไม่มีตำหนิ แล้วก็เหมือนเบจิต้านะครับตัวนี้ จะมีให้ใส่หูกับใส่สเกลเตอร์ ใส่สเกลเตอร์เท่กว่าเยอะ นี่ แขน ด้านไหนวะเนี่ยโอเคมีก้อนน้ำแข็ง นี่ ดูใกล้ๆ หนักๆตันๆแน่นๆเลยนะครับ ทำลายก้าวออกมาสวยนะครับ เบิ่มมาก เดี๋ยวเรามาดูความสูงกันนะครับ ประมาณ26เซนนะครับผมตัวนี้ ลองชั่งน้ำหนักดู คิดว่าน่าจะ เกือบโลหรือไม่ก็โลกว่า1 โลกับ100 กรัมนะครับ สูสีกับโบลี่เลยฮะ มีหูเปลี่ยนเหมือนเดิม ใส่ยากจังแฮะ อยู่ในท่า ตั้งท่าต่อสู้นะครับ ยิ้มนิดๆ เคาน์เตอร์ดีกว่า ปาเบมีนั่งข้างสิ ผมว่าหน้าป่านี่สวยเลยนะครับแต่ทำไมคนไม่ค่อยนิยมกันเลย แปลก ไม่ค่อยมีคนออกมาโชว์หน้าป่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูรางวัล C ดีกว่านะครับ ต่อไปรางวัล C นะครับผม เพศของงานซุนโกคู อันนี้น่าจะเป็นร่าง ไคโอเคนนะครับบัตรเจ้าพิภพ ทำกล่องสวยจัง อย่างนี้ด้านหน้านะครับ ด้านข้าง มีท่าตั้งท่า ไคโอเคน นี่ด้านหลัง ด้านบนนะครับ วัดเจแปนด้วย แกะมาก็จะมี กระดาษลังเป็นถ้ำอย่างนี้แล้วก็มี ซองพลาสติก ตัวนี้แกะมาจะมีแค่2ชิ้นนะครับ จะเป็นตัวโมเดลเลยแล้วก็ก้อนค้ำนะครับ นี่ สวยงามมาก ตัวนี้จะทำ ไฮไลท์เฉดสีกล้ามเนื้อเยอะกว่าตัวอื่นๆนะครับผมให้มัน ดูสมจริง เหมือนว่ากำลังใช้ หมัดใจพบนะครับ ตามร่องกล้ามเนื้อนี่ จะเป็นสีเข้มนะครับ มีเส้นเลือดด้วย หน้านี่ก็เหมือนโงกุลอนิเมะเลย กางเกงก็มีการไล่เฉดนะครับ เหมือนเงา รอยเสื้อขาดก็สมจริงอยู่ ด้านหลังนะครับ นี่ จะไฮไลท์ตามร่อง ให้ดูมีมิติยิ่งขึ้น อันนี้ก็เงาปกติ ด้านไหนแล้วเอ่ย เอ้ยไม่ใช่ เอ้ย ถูกแล้ว นี่ ดูความสูงกันนะครับ ประมาณ22เซนนะครับ ก็สมเหตุสมผล เพราะว่าเป็นท่าย่อด้วย ลองชั่งน้ำหนักดู500 กรัมนะครับผม รวมกล่องก็ประมาณ600 กรัมได้ มาดูรายละเอียดชัดๆนะครับ อย่าหลุด เอามายืนคู่กันดูสิ นับปะมา บิ๊กบึ้ม ตามมา โอเคไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าต่อไปรางวัลดีซุนโกฮังนะครับผม อันนี้ร่างเด็ก ตอนผมยาว น่าจะเป็นตอนที่ฝึกกับพิโกโล แกะของมาก็ กระดาษลายอย่างนี้แล้วก็ ซองพลาสติก เป็นตัวที่กล่องเล็ก มากๆกล่องประมาณนี้เอง ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง แมวทองนะครับ ในมือตัวโมเดลกัน ข้างในจะมาแค่2ชิ้นนะครับ เป็นก้อนค้ำขา แต่ไม่ใช้ก็ยืนได้ เป็นตัวที่เล็กแล้วก็แพงมาก ตัวนี้ มาดูรายละเอียดกันเลย ไม่มีการไล่เฉดสีเลยนะครับลงสีพื้นๆเลย อาจจะมีตรง ลายกล้ามเนื้อนิดนึง นิดเดียว ไม่เข้าใจทำไมมันแพงจัง แต่ถ้าออกมาดีนะครับเหมือนมาก น่ารักเชียว หน้าตาน่ารักมาก มีผ้า หัวด้วย มาดูความสูงกันนะครับ ไม่น่าถึง15 เซนมั้งเนี่ย ถึงปลายผมเลยประมาณ14 เซนนะครับ น้ำหนักไม่ยิ่งไม่ต้องพูดถึง100 กรัมถึงไหมเนี่ย130 กรัมนะครับ เบาหวิว ดูละเอียดอีกทีนึง ราคาในไทยตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 3,000 นะครับ ถ้าเกิดเจอราคาดีๆก็ 2,000 ปลายๆโอ้ยหลุดโอเค ไปดูตัวต่อไปกันเลย ต่อไปเป็นรางวัล E นะครับไซไบแมน นี่ มนุษย์ตัวเขียว ด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนี่ เหมือนจะใบว่าต้องเก็บ6ตัวนะถึงจะสวย <laughs> แมวทองนะครับผม แกะมาปุ๊บเหมือนโกฮังเลย โอ้ยโอ้ยติด เป็นกล่องอย่างนี้ครับกระดาษลังข้างใน พร้อมซีลพลาสติก อยู่ไหน นี่ มาเป็น2ชิ้นนะครับตัวนี้ ก้อนค้ำแล้วก็ตัวโมเดล ส่วนหัวขยับได้นะครับหมุนได้ เหมือนจะถอดได้ด้วย นี่ ไม่มีอะไรเลยครับ แค่ต่อแล้วก็หมุนได้เลย เหมือนแขนก็น่าจะเป็นเหมือนกัน หมุนได้รอบไปนะครับ มือก็น่าจะถอดได้เหมือนกัน ลองถอดขาดูสิ เฮ้ยถอดไม่ได้ เดี๋ยวหักก็ซวยเลย อ๋อไม่มีละ ขานี่ ขยับไม่ได้นะครับขยับได้แค่ หมุนคอ นี่ ทำหน้าตาออกมาเหมือนมาก เหมือนในอนิเมะ มีการไล่กล้ามเนื้อนิดนึง ส่วนตัวก็เขียวปัด ไม่ต้องค้ำก็ยืนได้ ตัวนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยนะครับตอนนี้ ชุดหนึ่งนี่ จริงๆคนปกติเขาเก็บแค่ตัวเดียวแหละ แต่ถ้ามี6ตัวมันก็สวยไง แต่ราคามันก็เนาะตัวนี้ น่าจะประมาณ 1,700 ถึง 2,000 กว่า แล้วแต่ล็อตแล้วแต่ คนขายด้วย อันนี้ผมก็กำลังหาอยู่เหมือนกัน หาเพิ่มตอนนี้มี2ตัวแล้ว ถ้าว่า6ตัวนี้น่าจะสวยอยู่นะครับ โอ้ยโอ้ย ยิ่งเยอะยิ่งสวย ยิงกับลูกพี่ดูซิ มีสัก10ตัวนี่อลังการมาก ตีไปตัวละ 2,000 <laughs> นี่พอกันเลย2ตัว2ตัวนี้ 5,000 นะครับ ดูจากขนาดนี้ไม่น่าซื้อเลย <laughs> อันนี้น่าจะเตี่ยวโกหังน่าจะประมาณ10เซนได้11เซนนะครับผม ลองชั่งน้ำหนักดู ไม่ถึง100กรัมครับ92กรัม ราคาน่าสะสมมากครับตัวเกือบ 2,000 เราไปดูรางวัลสุดท้ายกันเลยดีกว่าสุดท้ายนะครับ last one ของงานนี้นะครับ นับปะ แตกต่างกันตรงไหนเอ่ย ดูกล่องก่อนนะครับ ด้านหน้า อันนี้จะมีผมแถมมาให้ด้วย มีสกอตเตอร์ไม่หนาน่าจะมี โอ้ย มีด้านข้าง มีผมกับแบบไม่มีผม นี่สกอตเตอร์กับหู อันนี้ด้านหลังนะครับ เปรียบเทียบไปดูแบบหัวโล้นแบบมีผม นี่ด้านหน้า แต่ตัวนี้ผมได้มา น่าจะเป็นรถเจแปนแหละแต่ว่าสติกเกอร์มันน่าจะหาย ข้างในน่าจะเหมือนรางวัล B เหมือนกัน แต่ว่ามีผมมาให้ ผมหูมาให้ เดี๋ยวเรามาดูกล่องเปรียบเทียบกันก่อน นี่ ต่างแค่หน้าแขนนะครับ อันนี้หน้านี่มันจะดูโหดกว่า อาปากตั้งท่าพร้อมสู้นะครับ อันนี้ตั้งท่าชิวๆอันนี้เวอร์ชันมีผมด้วย ผมว่าหัวโล้นแล้วเหมาะกับเฮียแกดี ปึ๊บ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  เดี๋ยวมาดูตัวโมเดลกันเลย ก็จะมีเป็น ตัวโมเดลมา แล้วก็มีแขนไม้ มีก้อนค้ำ มีหูสเกลเตอร์ แล้วก็ นวกกะลา <laughs> เป็นผมนะครับอันนี้ รางวัลมีจะเป็นแบบกำหมัด อันนี้จะเป็นแบบว่า ตั้งท่าเหมือนกันแต่แบบ มันดูโหดกว่านะผมว่า นี่ ปึ๊บ ลองใส่ผมดูซิ หัวโล้นดีแล้ว ไม่มีอะไรต่อแล้ว กลมๆเลย แค่วางลงไป ปึ๊บ ลองมาเปรียบเทียบกับรางวัล B สิ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ พิมพ์เดียวกัน เปลี่ยนแค่มือ อันนี้กำหมัด อันนี้ นี่ทางตาพร้อมสู้ เอาออกน่าจะเข้ากว่านะ น้ำหนักน่าจะพอๆกัน จริงๆ ถ้าใครประหยัดงบจะเก็บแค่ตัวเดียวก็ได้ครับ ตอนแรกผมก็เก็บแค่ตัวเดียวนะ เพราะว่าท่ามันเหมือนกัน ไม่รู้จะมาทำไม2ตัว ตอนแรกผมเก็บแค่ตัวนี้ เพราะส่วนตัวคิดว่าท่ามันโอเคกว่า ทำหน้าทำตาอะไรมันโหดกว่าไง น้ำหนักน่าจะเท่ากันนะครับ ส่วนสูงก็น่าจะเท่ากัน เท่าไหร่ล่ะ ลืมแล้ว 25-26 เซน นะครับ เปรียบเทียบประกอบการตัดสินใจในการซื้อ ส่วนตัวเชียร์ตัวนี้ หน้ามันโหดกว่าเยอะ นี่ เรามายืนรวมๆกันดูสิ มาลูกน้องลูกกระจอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุด ซุนโกฮัง ชุดนี้สามารถตั้งโชว์กับอีกงานหนึ่งได้นะครับ เป็นงานเมื่อตอนต้นปี เป็นชุด ที่มีพิโกโลด้วย ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว น่าจะเป็นWarrior Who Protect the Earth ชุดนั้นจะมีพวกพิโกโล ยำฉา เทนชินฮัง เจ้าสือ ถ้าที่จำได้นะครับ จะมีพวกนี้ แต่ว่าผมยังไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวถ้าเก็บครบแล้วจะมารีวิวให้ดูนะครับ ลองนึกภาพดูมีไซใบวางข้างหน้าเยอะๆสวยมาก เดี๋ยวไปดูแนวทางการจัดตู้กันเลยนะครับ เดี๋ยวผม ลงตัวอย่างให้ดูว่าผมจัดยังไง